Audio Jungle. Audio Jungle.
ที่ศาลาวัดหนองจอกหมู่ที่แปดตำบลสระกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เพื่อความปรองดองสมานฉันท์อำเภอศรีเทพขึ้นโดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารและสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวดพร้อมด้วยประชาชนเข้าร่วมในพิธีก่อนหน้านี้นายสาชัยแจ่มประสิทธิ์สกุลนายอำเภอศรีเทพร่วมกิจกรรมเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้จำนวนหนึ่งรายได้แก่นางเปียงควรขุนทศอายุแปดสิบเก้าปีอาศัยอยู่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ดหมู่แปดตำบลสระกรวดที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงและชราภาพจากนั้นนายอำเภอศรีเทพนำประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ถวายผ้าป่าสามัคคีให้กับทางวัดหนองจอกเสร็จแล้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระกรวดกล่าวต้อนรับและแนะนำบุคลากรในหน่วยงานกำนันตำบลสระกรวดรายงานสภาพพื้นที่และแนะนำผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่พร้อมทั้งรายงานปัญหาของตำบลสระกรวดให้นายอำเภอศรีเทพทราบนายวิจัยชัยบำรุงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านหนองจอกตำบลสระกรวดบรรยายสรุปข้อมูลหมู่บ้านนายอำเภอศรีเทพแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมแจ้งข้าราชการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รับทราบจากนั้นได้มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนจำนวน ยี่สิบ ถุงและร่วมเยี่ยมชมหน่วยงานที่เข้าร่วมให้บริการประชาชนและกลุ่มสมาชีพต่างๆ